สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับ รับชมพระเครื่องนะครับผมในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับแนะนำนะครับผมแล้วก็รีวิวนะครับ พระเนื้อว่านนะครับหลวงปู่ทวดอาจารย์นอง วัดทรายขาวนะครับปีพ.ศ. 2540นะครับ มีชื่อรุ่นว่ารุ่นสร้างมณฑปนะครับผม เนี่ยผมก็ได้แบบเดิมๆบ้านๆนะครับตัวจริงมาเลยนะครับผม นี่นะครับ เจ้าของเก่านะครับเขาเขียนไว้นะครับว่าพิมพ์พระรอดตะกรุดทองนะครับผม พิมพ์พระตะกรุดทองนี้จะค่อนข้างหายากนะครับ พระเนื้อว่านตะกรุดทองคำ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เราได้รู้นะครับว่า พระองค์นี้เนี่ยเป็นตะกรุดทองคำเดิมจริงๆนะครับผมไม่ได้แบบว่าดึงตะกรุดเงินออกแล้วสอดนะครับตะกรุดทองเข้าไปแทนนะครับอันนี้คือตะกรุดนารายณ์แปลงรูปทองคำนะครับจริงๆนะครับผมเดิมๆนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านวัดทรายขาวรุ่นสร้างมณฑปปี 40 พระรุ่นนี้นะครับออกที่วัดทรายขาวโดยตรงนะครับท่านอาจารย์นองตั้งใจสร้างมากนะครับเพราะว่าจะนำเงินนะครับไปสร้างมณฑปที่วัดทรายขาวให้แล้วเสร็จนะครับ พระเนี่ยมีหลายพิมพ์หลายแบบหลายเนื้อนะครับมีทั้งเป็นเหรียญเป็นอะไรหลายอย่างนะครับแต่ที่นิยมและก็ดังที่สุดจะเป็นเนื้อว่านนะครับสำหรับรุ่นสร้าง มณฑปนะครับผม นี่นะครับ เนื้อว่านนี่จะดังสุดนิยมที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์พระรอดนะครับตะกรุดทองคำ พระเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับ พระมีทั้งหมดเนี่ย สามพิมพ์นะครับคือพิมพ์ เขาเรียกว่าพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับ กักไม้ขีดนะครับผมเป็นกรรมการนะครับแล้วก็มีพิมพ์ใหญ่ A แล้วก็พิมพ์พระรอดแบบนี้นะครับ กักไม้ขีด นะครับพระทั้ง3พิมพ์เนี่ยจะมีการสอดตะกรุดด้วยกันทั้งหมด2แบบนะครับคือตะกรุดเงินแล้วก็ตะกรุดทองคำนะครับ กักไม้ขีดนะครับ ตะกรุดเงิน 1,999 องค์ตะกรุดทองคำ79 องค์นะครับ สำหรับพิมพ์สี่เหลี่ยมกักไม้ขีด แล้วก็ ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์พระรอดนะครับ ถ้าเป็นตะกรุดเงินนะครับจะ 4,779 องค์นะครับ ถ้าเป็นตะกรุดทองคำแบบนี้นะครับพิมพ์ใหญ่และพิมพ์พระรอดจะมีเพียงแค่นะครับ779องค์เท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็น1ใน779องค์นะครับพระสวยเดิมนะครับผมเดี๋ยวผมหยิบ ออกมาให้ชมนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เรียกได้ว่าได้รับความนิยมมากๆนะครับ สำหรับพระเนื้อว่าน ของท่านอาจารย์นองนะครับรุ่นนี้นะครับรุ่นสร้างมณฑป ปัจจุบันก็มีอยู่ในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยด้วยนะครับที่สมาคมรองรับนะครับผม อย่างเช่นงานสามพรานนะครับงานศูนย์ราชการเป็นต้นนะครับผม นี่นะครับเป็นพิมพ์พระรอด ตะกรุดทองคำ นอนกล่องมาเลยนะครับ1ใน779 องค์นะครับอันนี้ตะกรุดทองคำตัวจริงนะครับชัดเจนนะครับผม เดิมๆ นี่ทองคำเขาจะไม่เปลี่ยนสีแบบนี้นะครับ องค์นี้รู้สึกว่าตะกรุดจะยาวดีซะด้วยนะครับล้นออกมาเลยนะครับ แต่เดิมแน่นอนนะครับ เดิมแน่นอนนะครับไม่แต่ง ไม่โมดิฟายแน่นอนนะครับ พระนี่เป็นพระเนื้อว่านคุกลักนะครับผม พิธีการปลุกเสกนะครับท่านอาจารย์นองนะครับ ได้ทำการปลุกเสกเดี่ยวนะครับภายในพระอุโบสถหลังเก่านะครับของวัดไทรขาวนะครับผมนานกว่า1ชั่วโมงแล้วเมื่อท่านได้ออกมานะครับก็ได้กล่าวว่านะครับพระรุ่นนี้นะครับเนื้อหาดีนะครับต่อไปจะดังนะครับผม นี่นะครับ แจ่มเลยนะครับ ก็ดังจริงๆนะครับ พิมพ์พระนั้นถอดจากพิมพ์พระรอดปี97นะครับพิมพ์ก็จะโบราณโบราณแล้วก็สวยคมเนี่ยสุดเนี่ยได้ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าเป็นพิมพ์โบราณปี97นั่นเองนะครับเนื้อหามวลสารนั้นท่านอาจารย์นองตั้งใจมากๆนะครับผม ใช้เนื้อว่านสูตรเดียวกับปี97นะครับมีลงในหนังสือนะครับสิ่งที่ผม พูดลงไปนี้นะครับ ใช้เนื้อว่านสูตรเดียวกับปี97พิมพ์เดียวกับปี97เลยนะครับผม ก็ เรียกได้ว่าเป็นของดีเลยนะครับ ได้ทั้งตะกรุดด้วยนะครับ เป็นตะกรุดทองคำ พระแบบเดิมนะครับ ไม่หักไม่ซ่อมไม่อุดไม่โมดิฟายผิวนะครับ ตรงนี้ก็จะแก่ว่านหน่อยๆนะครับผม แก่ว่านหน่อยๆนะครับจะออกมีเทาๆด้วยนะครับ ผมจะส่องให้ดูนะครับ เนี่ยพระแบบนี้เลี่ยมทองเล็กๆนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับ ให้ดูหน้าก่อนเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆต้องจำเนื้อให้ดีนะครับพระรุ่นนี้ นี่ตาลึกนะครับกดพิมพ์ชัดมากเนื้อนี่เขาจะปิๆแบบนี้นะครับรุ่นนี้นะครับนิดๆถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยไม่เห็นหรอกนะครับอันเนี้ยผมใช้ ทั้งกล้องโทรศัพท์แล้วก็กล้องส่องเนี่ยมันจะคูณ20เท่าเข้าไปนะครับ ปากติดนะครับ จมูกนี่เป็นสันตาลึกนะครับพระองค์นี้สวยนะครับ ก็ดูมีไข่ว่านเหลืองๆขึ้นมาแล้วนะครับ สังคติติดชัด หัวไหล่นะครับมาที่แขน มือประสาน องค์นี้ก็ต้องแบบอยากถ่ายรูปสตูเหมือนกันครับ บัวเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยเขาจะติดชัดแค่นี้นะครับ เพราะว่าเป็นพิมพ์ปี97นะครับผม พิมพ์พระรอดนะครับ พิมพ์เดียวกันเลยนะครับ ด้านข้างสมบูรณ์นะครับ เมื่อส่องไปเนี่ยเราจะเห็นเม็ดว่านเปลือกว่านนะครับ เนี่ยเส้นๆเนี่ยเปลือกว่านเห็นไหมครับ เม็ดแร่ดำๆเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาว พระแท้จะต้องมีมวลสารนะครับ พระกดออกมาได้หน้าสวยมากนะครับ หน้าลึก ตาลึกจมูกโด่ง ฝั่งนี้นะครับ เป็นในพิมพ์นะครับเมื่อมองตรง เนี่ยไม่เป็นนะครับตรงนี้จะเป็นหลุมหน่อยหนึ่งนะครับเป็นทุกองค์นะครับสำหรับ พิมพ์พระรอดรุ่นสร้างมณฑปอันนี้พระเนี่ยจะต้องถูกพิมพ์ด้วยนะครับถ้าไม่มีหลุมตรงนี้ร่วงนะครับ นี่คือตำหนิมาจากแม่พิมพ์นะครับ ถ้าไม่มีหลุมตรงนี้มีโอกาสเรียบร้อยสูงมากนะครับ เล่นมาเขานานแล้วนะครับ ก็ยังไม่เคยเจอไม่มีหลุมนะครับพิมพ์ต้องถูกด้วยนะครับเนี่ยต้องมีหลุมตรงนี้ ดูพระนะครับเนื้อแบบ จัดมากนะครับไขว่าเริ่มขึ้นแบบปี97เลยนะครับ ขุดทองคำเดิมๆ ด้านหน้านี่เราดูกันเรียบร้อยดูกันฉ่ำแล้วนะครับ พระจมูกโด่งแบบโด่งชัดเลยนะครับจมูกโด่งจริง จมูกติดปากติดตาลึกนะครับองค์นี้97สวยขนาดนี้นี่แพงมากนะครับ ด้านหลังนะครับ พระนี่เป็นพิมพ์หน้าเดียวนะครับด้านหลังนี่เป็นรอยมือกด เห็นไหมครับ เม็ดว่านเปลือกว่านนะครับเป็นเนื้อว่านคุกลักก็จะมีดำๆด้วยนะครับ แต่องค์นี้ค่อนข้างจะ ได้เนื้อว่านเยอะนะครับ เนี่ยส่องไปเนี่ยเราจะเห็นมวลสารต่างๆ ว่าน108ผสมดินกากยายักษ์ นะครับ พระรุ่นนี้เนี่ยนะครับ ที่เห็นเป็นเส้นๆอะไรแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ร้าวนะครับคือมันเป็นรอยคลื่นนะครับของการกดพิมพ์พระเป็นธรรมชาติของพระรุ่นนี้นะครับ ไม่ได้แตกไม่ได้ร้าวอะไรทั้งสิ้นนะครับ มันเป็นคลื่นนะครับผมเป็นเนื้อทับกันเป็นชั้นๆนะครับ ผมได้ส่องให้ดูหลายองค์แล้วนะครับในช่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระรอดเนี่ยผมก็จะชี้ให้ดูตรงนี้ตลอดนะครับ ว่าธรรมชาติของพระเนื้อรุ่นนี้เนี่ยเป็นยังไง ขุดทองคำชัดเจนนะครับ อันนี้เดิมนะครับเดิมแน่นอน 1,000,000% นะครับไม่มีสอดใหม่นะครับผม นี่ดูความแนบจากฝั่งนี้นะครับ เนี่ยสอดใหม่มันก็แนบไม่ได้อย่างนี้นะครับ อันนี้คือสอดเดิมจริง ต้องดูธรรมชาติให้ออกนะครับ เดิมนะครับ ไม่บิ้วไม่โมดิฟายนะครับ ก็เนี่ยถ้าท่านใดชอบพระเนื้อว่านเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่มากเนี่ยนะครับ พิมพ์พระรอดตะกรุดทองคือคำตอบนะครับ ผมเทียบกับพิมพ์ใหญ่เอรุ่นสร้างโรงพยาบาลนะครับเนี่ยถ้าท่านใดชอบพิมพ์พระรอด เล็กๆนะครับตะกรุดทอง อันนี้คือคำตอบนะครับ พระสวยเดิมจัดนะครับ เล็กกระทัดรัดไม่ใหญ่มากนะครับ จี๊ดจ๊าด ก็นะครับสำหรับองค์นี้นะครับ พิมพ์พระรอดตะกรุดทองคำรุ่นสร้างมณฑปองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับองค์นี้นะครับผมเปิดราคาไว้ที่ 32,500 บาทนะครับสนใจโทร 098-8541366 เชษนะครับรับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม แล้วก็มีนะครับพระเครื่องนะครับในช่องอีกมากมายเลยนะครับ เชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตนะครับ จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ